สวัสดีครับกลับมาพบกับ HFLIGHT กันอีกครั้งนะครับ ตอนนี้เรากลับมาที่สนามบินสุวรรณภูมิกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาตีห้านะครับของเช้าวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาครับ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนเดินทางไปกับสายการบิน Thai Vietjet กันอีกครั้งนะครับ แต่ว่าวันนี้พิเศษหน่อยเพราะว่าไม่ใช่จุดหมายปลายทางเดิมๆที่ Thai Vietjet เคยให้บริการมาก่อนครับ เราจะพาเดินทางในเที่ยวบินปฐมฤกษ์นะครับในเส้นทางสุวรรณภูมิไปหาดใหญ่นะครับ สิบเจ็ด กรกฎาคมเนี่ยเขาเปิดเส้นทางนี้เป็นครั้งแรกนะครับสำหรับสายการบิน Thai Vietjet นะครับ เที่ยวบินของเราในเช้าวันนี้ครับเที่ยวบินปฐมฤกษ์ครับ วี แซด สามสองศูนย์ นะครับไปหาดใหญ่นะครับ ก็ไปเช็คอินเรียบร้อยนะครับ แล้วนี่ก็เป็นบรรยากาศของสนามบินสุวรรณภูมินะครับในช่วงเช้ามืดวันนี้นะครับ ก็พระอาทิตย์กำลังขึ้นนะครับ แล้วก็การเดินทางในประเทศช่วงนี้ก็มีความคึกคักมากขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับสายการบิน Thai Vietjet เองเนี่ยเขาก็มีการเพิ่มเส้นทางภายในประเทศครับ อย่าง วันนี้ก็เปิดปฐมฤกษ์เส้นทางใหม่คือเส้นทางหาดใหญ่นะครับ ส่วนเส้นทางอื่นที่ให้บริการมาก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีการเพิ่มความถี่ขึ้นนะครับ ผู้โดยสารก็มาใช้บริการกันมากขึ้นนะครับ บรรยากาศในสนามบินก็ดูคึกคักมากขึ้นนะครับ ก็ตอนนี้เราก็ผ่านขั้นตอนการตรวจเอ็กซเรย์ขั้นตอนตรวจความปลอดภัยอะไรต่างๆเรียบร้อยนะครับกำลังเดินมุ่งหน้าไปที่เกตของเรานะครับสำหรับเที่ยวบินปฐมฤกษ์สู่หาดใหญ่ในเช้าวันนี้ของ Thai Vietjet นะครับเที่ยวบิน วี แซด สามสองศูนย์ ครับใช้เกต เอ หก นะครับ แน่นอนครับว่าเป็นเที่ยวบินในโอกาสพิเศษครับเปิดเที่ยวบินใหม่เป็นครั้งแรกนะครับ ก็มีอะไรพิเศษพิเศษบนเครื่องแน่นอน ก็ตามเราขึ้นเครื่องไปชมกันนะครับ ว่าบนเที่ยวบินนี้ในโอกาสเที่ยวบินปฐมฤกษ์เป็นอย่างไรบ้างนะครับ กำลังจะเดินขึ้นเครื่องครับสำหรับเที่ยวบินเช้าวันนี้ครับเที่ยวปฐมฤกษ์สู่หาดใหญ่เป็น Airbus A สามสองศูนย์ ครับทะเบียน เอช เอส วี เค บี นะครับ
สวัสดีค่ะ ขออนุญาตทำความโดยสารนะคะ ขอบคุณค่ะ เชิญเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
อย่างแรกนะครับที่ผู้โดยสารเดินเข้ามาในห้องโดยสารครับจะมีพนักงานของ Thai Vietjet ครับที่อยู่ในชุดนางเงือกนะครับให้เข้ากับการเดินทางไปสงขลาหาดใหญ่นะครับ มาแจกของที่ระลึกให้กับผู้โดยสารในเที่ยวบินนี้นะครับ เป็นหน้ากากผ้าของ Thai Vietjet นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยหลังจากสัญญาณและขัดดับลงนะครับ ก็จะมีกิจกรรมการแสดง Fancy Friday Flight ซึ่งกิจกรรมนี้เขาเป็นกิจกรรมประจำของสายการบินเวียตเจ็ทนะครับที่แสดงทุกวันศุกร์นะครับในเที่ยวบิน เพื่อสร้างสีสันในการเดินทางในทุกๆวันศุกร์อยู่แล้วนะครับ เราเคยนำเสนอคลิปเรื่องราวการแสดงนี้ไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับ เดี๋ยวขึ้นลิงก์ไว้ให้ตามไปชมกันได้ครับ เราตัดบรรยากาศบนเครื่องให้ดูบางส่วนแล้วกันนะ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ ซี อี โอ ของ Thai Vietjet นะครับ ซึ่งร่วมเดินทางในเที่ยวบินนี้ด้วยนะครับ ก็จะมาจับฉลากนะครับ เพื่อมอบ ตั๋วฟรีสองที่นั่งนะครับ ให้กับผู้โดยสารที่โชคดีที่ร่วมเดินทางในเที่ยวบินปฐมฤกษ์นี้นะครับ ให้ได้รับรางวัลนะครับ ไว้ใช้เดินทางในครั้งหน้ากับ Thai Vietjet ได้ฟรีเลยนะครับ เริ่มต้นกันที่การแสดงจากพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินครับ Fancy Friday Flight นะครับ
While flying with us and throughout this coming weekend, please enjoy a special dance by our crews. รู้สึกว่า happy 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 ชีวิตฉันดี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 รู้สึกโชคดีโชคดีเหลือเกินได้ดื่มลองลองความเจอกินอาหารอร่อยที่สุดมีให้กินไม่หยุดเวียตเจ็ทขอบคุณนะที่พาไป อยากกินไม่ได้รัก
เรามีกิจกรรมจับฉลากหมายเลขที่นั่งค่ะ เพื่อรับตั๋วโดยบัตรโดยสารค่ะฟรีสองที่นั่งคนเพียงบัตร เรียนเชิญคุณวรเนตร ลาภบาง ประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายการบิน Thai Vietjet จับฉลากและมอบรางวัลค่ะ
ซี อี โอ ของ Thai Vietjet นะครับ คุณวรเนตร ลาภบางก็ มาจับฉลากมอบรางวัลให้แก่ผู้โดยสารที่โชคดีในเที่ยวบินนี้นะครับ ที่ร่วมเดินทางในเที่ยวบินปฐมฤกษ์นะครับ
ค่ะ ยี่สิบเจ็ด
ไม่เพียงแต่มีกิจกรรมบนเครื่องนะครับ เดี๋ยวพอไปถึงหาดใหญ่เนี่ยก็จะมีกิจกรรมพิเศษพิเศษนะครับ ที่ รอต้อนรับเที่ยวบินปฐมฤกษ์เส้นทางใหม่นะครับ สุวรรณภูมิสู่หาดใหญ่ของ Thai Vietjet อยู่นะครับ ก็เที่ยวบินจากสุวรรณภูมิไปหาดใหญ่ก็ใช้เวลาแค่ประมาณชั่วโมงนิดๆเองนะครับ ก็เดี๋ยวกำลังจะถึงที่หาดใหญ่แล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ เริ่มลดระดับนะครับ ด้านขวามือเนี่ยจะเห็นทิวทัศน์ที่สวยงามของบริเวณคาบสมุทรสทิงพระนะครับ ทะเลสาบสงขลานะครับ แล้วเดี๋ยวจะเห็นทิวทัศน์ของตัวเมืองสงขลาด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ก่อนจะถึงหาดใหญ่ก็ให้ชมบรรยากาศความสวยงามนะครับ เช้าวันนี้อากาศสดใสนะครับ แดดออกดีนะครับ ถึงแม้จะเป็นช่วงกลางฤดูฝนก็ตามนะครับ ก็ทำให้เราได้ชมภาพทิวทัศน์เหล่านี้กันชัดๆนะครับ ภาพที่เราเห็นเนี่ยก็คือสองทะเลนะครับ คือทะเลสาบสงขลานะครับ ที่อยู่ด้านไกลออกไปนะครับ แล้วก็ที่อยู่ใกล้เราเนี่ยคือทะเลอ่าวไทยนะครับ แล้วก็มีแผ่นดินคั่นกลางคือคาบสมุทรสทิงพระนะครับ แล้วก็ตัวเมืองสงขลานะครับ ที่อยู่บริเวณนี้นะครับ จะเห็นนะครับ ด้านในนี่คือทะเลสาบสงขลานะครับ มีเกาะยอนะครับ เรากำลังลดระดับนะครับ ผ่านตัวเมืองสงขลานะครับ สวยงามมากนะครับ ทิวทัศน์เช้าวันนี้นะครับ แล้วก็เมื่อกี้นะครับยังเห็นเกาะหนูด้วยนะครับ ที่อยู่นอกชายฝั่งตรงหาดสมิลานะครับ นี่ยังไม่ลงจอดที่หาดใหญ่นะครับ ก็เห็น สถานที่สำคัญสำคัญของสงขลาหลายแห่งแล้วนะครับ แล้วก็มองไปไกลๆนะครับ จะเห็น บริเวณที่เป็นตัวเมืองหาดใหญ่นะครับ อาจจะเห็นลางๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าเช้านี้มีหมอกปกคลุมอยู่ เล็กน้อยนะครับ แล้วก็ข้างๆกันคือเขาคอหงส์นะครับ ซึ่งเป็นภูเขาที่อยู่ติดกับตัวเมืองหาดใหญ่เลยนะครับ ก็เป็นทิวทัศน์ยามเช้าในวันนี้นะครับ ก่อนลงที่สนามบินหาดใหญ่นะครับ เราออกเดินทางจากสุวรรณภูมิมาเนี่ยตอน เจ็ดโมงตรงนะครับ เวลาตามกำหนดของเที่ยวบิน วี แซด สามสองศูนย์ เนี่ยจะมาถึงที่ หาดใหญ่ตอน แปดโมงครึ่งนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดออกมาตรงเวลาเนี่ยเวลาบนอากาศเนี่ยจะใช้แค่ชั่วโมงนิดๆนะครับ ก็ ทำให้ตอนนี้ก็ แปดโมงนิดๆเองนะครับ เราก็กำลังจะลดระดับลงสู่ที่สนามบิน หาดใหญ่นะครับ ก็สำหรับในปีนี้นะครับสายการบิน Thai Vietjet เนี่ยก็ได้มีกำหนดที่จะเปิดจุดบินใหม่ในประเทศไทยนะครับ ถึง ห้า แห่งนะครับ ห้า เมืองด้วยกันได้แก่หาดใหญ่นะครับในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ซึ่งเรากำลังทำรีวิวให้ดูอยู่ในขณะนี้นะครับ แล้วก็ในวันที่ สามสิบ กรกฎาคมนะครับ ก็เปิดเส้นทางสุวรรณภูมิขอนแก่นนะครับ เพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็จากนั้นนะครับวันที่ หก สิงหาคมนะครับ ก็มีเส้นทางใหม่เป็นสุวรรณภูมิสู่นครศรีธรรมราชนะครับ ก็ถือเป็นสายการบินแรกนะครับ ที่กลับมาเชื่อมนครศรีธรรมราชกับสนามบินสุวรรณภูมิอีกครั้งนะครับ จากนั้นนะครับในเดือนตุลาคมนะครับ ก็จะเพิ่มเส้นทางใหม่นะครับ สุวรรณภูมิสู่อุบลราชธานีนะครับ แล้วก็ ในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยก็จะเป็น จุดบินแห่งใหม่แห่งที่ห้านะครับ ที่ประกาศมานะครับ ใน ช่วงปลายปีนี้ก็คือสุวรรณภูมิสู่สุราษฎร์ธานีนะครับ พร้อมกับเส้นทางใหม่อีกหนึ่งเส้นทางครับ คือเชื่อมหาดใหญ่กับเชียงรายเข้าด้วยกันครับ เป็นบินตรงข้ามภาคครับ ที่จะมาให้บริการในเดือนพฤศจิกายนนะครับ ส่วนเส้นทางภายในประเทศเส้นทางอื่นที่ Thai Vietjet ให้บริการอยู่แล้วก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือจากสุวรรณภูมิครับบินไปเชียงใหม่เชียงรายภูเก็ต กระบี่แล้วก็อุดรธานีนะครับ รวมถึงเส้นทางข้ามภาคนะครับ ภูเก็ตเชียงรายแล้วก็อุดรธานีเชียงรายนะครับ ก็เดี๋ยวเที่ยวบินปฐมฤกษ์เช้าวันนี้ครับ วี แซด สามสองศูนย์ จากสุวรรณภูมิก็กำลังจะถึงที่สนามบินหาดใหญ่แล้วครับ เดี๋ยวไปชมกันว่าที่ ท่าอากาศยานหาดใหญ่เนี่ยเขาจะมีการต้อนรับ สายการบินใหม่นะครับ ที่มาให้บริการที่สนามบินนะครับ แล้วก็เส้นทางใหม่ในครั้งนี้อย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวไปชมกันครับ เที่ยวบิน วี แซด สามสองศูนย์ ครับเดินทางมาถึงสนามบินหาดใหญ่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวที่ท่าอากาศยานเขาก็จะต้อนรับเราด้วยอุโมงค์น้ำนะครับ ไปชมบรรยากาศกันครับ
ท่านผู้โดยสารคะเพื่อต้อนรับเที่ยวบินปฐมฤกษ์ของ Thai Vietjet สู่หาดใหญ่ในวันนี้ท่าอากาศยานหาดใหญ่ได้จัดอุโมงค์น้ำต้อนรับเที่ยวบินของเราค่ะ Dear passengers, Hat Yai Airport welcome our first Thai Vietjet flight with welcome water salute. ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ท่าอากาศยานหาดใหญ่ครับก็ต้อนรับสายการบินใหม่ที่มาปฏิบัติการบินที่สนามบินนะครับ ในเที่ยวบินปฐมฤกษ์ของสายการบิน Thai Vietjet ที่ทำการบินสู่หาดใหญ่ในเช้าวันนี้นะครับ ด้วยอุโมงค์น้ำนะครับ Water Salute นะครับ ก็เป็นประเพณีในวงการการบินนะครับ ที่แสดงถึง แสดงความยินดีหรือแสดงถึงโอกาสพิเศษต่างๆนะครับ เราได้โพสต์วิดีโออุโมงค์น้ำที่เป็นมุมมองจากทางภาคพื้นไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับ ในช่องของเรานะครับ แต่วันนี้ให้ดูว่าบรรยากาศในเครื่องบินขณะแท็กซี่ผ่านอุโมงค์น้ำเป็นอย่างไรนะครับ พอเครื่องบินจอดสนิทแล้วนะครับ ก็ได้เวลาลงจากเครื่องครับ เราเดินตามนางเงือกลงไปเลยนะครับ ก็ที่พื้นนะครับก็จะมีการต้อนรับของ ทางท่าอากาศยานแล้วก็สายการบินด้วยนะครับ ที่จะต้อนรับผู้โดยสารที่เดินทางมากับเที่ยวบินปฐมฤกษ์นี้นะครับ โดย ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ Thai Vietjet นะครับ แล้วก็ผู้บริหารเนี่ยก็มามอบของที่ระลึกนะครับ มอบพวงมาลัยให้กับผู้โดยสารนะครับ แล้วก็ทางท่าอากาศยานเองเนี่ยก็มีการ ร่วมกับหน่วยงานต่างๆครับ เช่นการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ ที่มามอบของที่ระลึกให้กับผู้โดยสารที่เดินทางมากับเที่ยวบินปฐมฤกษ์เที่ยวบินนี้เช่นเดียวกันนะครับ ทางท่าอากาศยานหาดใหญ่นะครับ ก็ยังได้มอบช่อดอกไม้นะครับ เป็นการแสดงความยินดีนะครับ กับกัปตันนะครับ ที่ทำหน้าที่ในเที่ยวบินปฐมฤกษ์เที่ยวบินนี้ด้วยนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะมีการเรียกผู้โดยสารในเที่ยวบินขากลับนะครับ เที่ยวบิน วี แซด สามสองหนึ่ง นะครับ ปฐมฤกษ์จากหาดใหญ่สู่สุวรรณภูมิในเช้าวันนี้นะครับ ขึ้นเครื่องนะครับ เดี๋ยวเครื่องบินก็จะเดินทางกลับไปสุวรรณภูมินะครับ ส่วนทางผู้บริหารของ Thai Vietjet นะครับ ก็ได้ร่วมงานแถลงข่าวนะครับ โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานะครับ ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานหาดใหญ่นะครับ แล้วก็ผู้อำนวยการท่าอากาศยานหาดใหญ่เนี่ยร่วมกันแถลงข่าวครับ ทาง Thai Vietjet เองเขาก็บอกว่าที่หาดใหญ่เนี่ยมี ตลาดที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็เตรียมจะเพิ่มเที่ยวบินด้วยนะครับ ตอนแรกเนี่ยทำการบินแค่ สิบ เที่ยวบินต่อสัปดาห์นะครับ แต่ว่าในกลางเดือนสิงหาคมนี้นะครับ เพิ่มความถี่เป็น สาม เที่ยวบินต่อวันนะครับ แล้วก็ในเดือนพฤศจิกายนก็จะมีเที่ยวบินใหม่นะครับ คือเส้นทางระหว่างหาดใหญ่กับเชียงรายด้วยนะครับ เดี๋ยวให้ชมภาพบรรยากาศในท่าอากาศยานหาดใหญ่ในเวลานี้ครับ ร้านค้าต่างๆเนี่ยก็กลับมาเปิดให้บริการ เยอะขึ้นมากแล้วนะครับ บางร้านอาจจะยังปิดอยู่บ้างนะครับ ร้านอาหารร้านอะไรบางอย่างก็อาจจะยังปิดอยู่ แต่ว่าร้านค้าส่วนใหญ่ก็กลับมาเปิดให้บริการนะครับ ผู้โดยสารก็มาใช้บริการได้อย่างสะดวกสบายครับ มีร้านอาหารหลายร้านที่เปิดกลับมาแล้วนะครับ รวมไปถึงบริการต่างๆ เช่น รถเช่านะครับ ก็มีหลายเจ้าให้เลือกนะครับ เมื่อมาถึงหาดใหญ่แล้วเนี่ยก็มาใช้บริการรถเช่า หรือว่ามีรถบัส รถตู้ รถแท็กซี่ รถลิมูซีนเข้าเมืองนะครับ เปิดให้บริการอยู่นะครับ ที่ตรงโถงผู้โดยสารขาเข้านะครับ มาถึงหาดใหญ่เนี่ยก็จะมีรถบัสเข้าเมืองก็ได้นะครับ มีรถแอร์พอร์ตลิมูซีนก็มีครับ หรือว่าแท็กซี่ก็มีนะครับ ไปยังจุดหมายต่างๆนะครับ ก็ Thai Vietjet ก็พร้อมให้บริการที่หาดใหญ่แล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมรีวิวนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ